นั่งข้างหน้าคุณครูเลยนะลูกนะ คุณครูหนูอยู่ไหนนั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อนยังไม่ต้องส่งดอกไม้ให้คุณครูนะกราบลูกกราบยังไงเอ่ยกราบคุณครูยังไงกราบลง เก่งมากคุณครูจะอวยพรให้หนูเป็นเด็กดีนะ อ้าวส่งดอกไม้ให้ครู ส่งดอกไม้ให้ครูลูกส่งสองมือนะส่งดอกไม้ให้คุณครู อ้าวพนมมือไม่ต้องแบมือกราบลงสิคะ กราบลงค่ะกราบลงลูก กราบลงไว้คุณครูด้วยยิ้มสวยๆวันนี้เป็นวันของคุณครูนะ พี่ได้ซ้อมไว้แล้วนะครับคนไหนครูละคนไหนครูกุ้งคนไหนครูนกน้อย คนไหนครูวองกราบลูกกราบไม่ต้องแบมือกราบลงลูก กราบลงที่พื้น คุณครูจะให้พรหนูนะ ส่งดอก